ลูกมีอะไรจะโชว์นะครับ ตอนนี้พามาอะไรอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกำลังจะโชว์ คือตอนนี้พากะทิมาเล่นน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวลูกจะโชว์นะครับ เอาให้ว่ายปกติก่อน อันนี้กำลังว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นลูก <laughs> มันนึกว่ามันยังว่ายอยู่ <laughs> อืมมันนึกว่ามันยังว่ายอยู่ใช่ไหมกะทิ อีกสักหนึ่งรอบครับ นี่ว่าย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 สักพักหนึ่งสักพัก <laughs> ตลกอะกะทิอะ บ๊ายบาย แดดออกหน่อยจะได้ไม่หนาว บ๊ายบาย